บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
ผู้สงสัย ที่อยากจะถามคำนี้เลย มีคอมเมนต์มาถามว่า แผ่เมตตาอย่างไร ให้ถึงทุกภพภูมิ ขอรับหรือเจ้าข้ามานี่หลายญาติโยมทุกทั่ว หัวละแหงก็ถามมาหลายคนที่ตรงเป้ากับข้อนี้ หมวดหมู่ที่เป็นข้าราชการตำรวจเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นนัก ปฏิบัติใหม่ปฏิบัติเก่าถามมาข้อนี้เยอะเลย เพราะสงสัยข้อนี้มัน มีคนตอบมาก็เยอะเหมือนกันพระภิกษุสงฆ์สามเณรชีพราหมณ์ก็ตอบมาเหมือนกัน ตอบว่าการแผ่เมตตา ต้องกำหนดจิตไปภูมินั้นภูมินั้นภูมินั้นตามความจำความรู้จักความรู้สึกว่ารู้จักอะไรก็จำไว้แล้วก็แผ่ไปถึงกำหนดได้ก็ให้รู้ทุกภพภูมิแล้วก็แผ่ไปตามพ่อแม่แผ่บอกชื่อนามสกุลแผ่คนนู้นคนนี้ไปนี่ ต่างฝ่ายก็ตอบมาแบบนั้นเป็น อัตตาและอนัตตาก็ตอบกันมาไปเรื่อย แต่เราก็เลยไม่มีคำตอบ เราก็ คิดว่าคำตอบพวกนั้น มันก็มีคนตอบมาเยอะเราก็ไม่มีคำตอบแล้ววะนี่เพราะมันเยอะแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไง จะมีคนอยากฟังไหม ถ้าจะตอบใหม่นี่ เราจะตอบเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เอาความคิดมาตอบ เราไม่ได้เอาความจำมาตอบ เราไม่ได้เอาอัตตาหรืออนัตตามาตอบ เราไม่ได้เอาคำตอบที่ คนฟังแล้ว ทำได้หรือทำไม่ได้ไม่ใช่ตรงนั้น เดี๋ยวนี้คำตอบมันมีอยู่ที่ ทุกๆคนที่มีความรู้ตาม ตามตัวบุคคลที่เขารู้ คนไหนรู้อะไรอะไรเขาก็จะทำไปแบบนั้น มันไม่มีแค่ศาสนาพุทธ สมมุติว่าเราคนหนึ่งเรารู้จักคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้น เราจะส่งไปเราไม่รู้จักสมมุติว่า ประเทศนอกเขามี ที่มีสึนามิน่ะ เราไม่รู้จักสักคนเลยแต่เราไป ไปเอาของของเราที่สมควรที่จะให้แต่มันอยู่ในบ้านเรา เราเลยไป เขียนจ่าหน้าไปถึงประเทศญี่ปุ่น ที่เป็นสึนามิ เราบอกเราอยากจะทานไปประเทศญี่ปุ่น ก็เอาไปให้ประเทศญี่ปุ่นพอถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วรัฐบาลญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นก็รับใช่ไหมอันนี้คือ ที่เขาตอบเมื่อกี้นี้เป็นอย่างนั้น ถ้าคิดถึงประเทศอะไรคนคนไหนชื่ออะไรก็เอาไปให้ไปให้ตรงนั้นตรงนั้นเลย อันนี้เขาหมายถึงที่เรามีความคิดอยู่ ที่เราเข้าใจในสูตรของ การ ที่เรามีธรรมหรือมีความรู้ ในจุดหมายปลายทางของ ความมีความตั้งใจความรู้ในธรรม พอที่จะอ่านเห็นความ บ่งบอกว่าเรามีความ ได้เรียนรู้เราได้มีความเข้าใจถึงภูมิของจิตตนของตนก็จะทำแบบนั้นแบบนั้นอันนี้คือทุกคนต้องทำแบบนั้น ถ้ารู้แค่นั้น ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเราณที่นี้สมมุติว่าเป็นจิตผู้หลุดพ้น จะแผ่เมตตาอย่างหนึ่ง จะไม่เหมือนคนธรรมดาแผ่ ผู้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาผู้นี้มี ความ สำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีจิตสูงส่งที่เรียกว่า พระพุทธเจ้า ก็จะแผ่ต่างจากเรา จะไม่มีคำว่า ได้ไปบอกชื่อบอกแท้บอกนามสกุลอะไรพวกนี้ หรือว่าไปเอ่ยถึงภูมินั้นภูมินี้จะไม่มี เพราะพระพุทธเจ้าเรียกว่ามีจิตหนึ่งเดียว เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาจะไม่เอาตัวตนมาคำนวณถึงว่าอยากให้คนนั้นมีความสุขอยากให้คนนี้ไม่มีความสุขอยากให้คนนี้มีช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้ พระพุทธเจ้าไม่มีลำเอียงไม่มีตัวตนไม่มีอนัตตา ธรรมไม่มีอนัตตาอัตตาอะไรไม่มี พระพุทธเจ้าเลยสิ่งพวกนี้ไปแล้ว การแผ่เมตตาก็จะอยู่ในภูมิธรรม อันสูงส่งที่เรียกว่าพลัง ฌานพลังญาณพลังจิตที่หลุดพ้นจากความมีตัวตนแล้วนี่ก็จะเอาจิตอันที่มี พระนิพพานอันที่มีอรหันต์อันที่มีญาณมีฤทธิ์แล้วนี่ ก็จะตามพลังของจิต เท่าที่ส่งพลังได้ เราจะไปเอ่ยว่าภูมินั้นภูมินี้ภูมิอย่างนี้อย่างนั้น เราจะไม่พูดตรงนั้น เพราะเราไม่ ไม่คิดว่า พระองค์จะเหมือนเราเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าถามคนธรรมดานี่ก็คงตอบแบบนั้นแบบมีภูมิที่จะต้องส่งไปหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่หาสิ่งสิ่งนั้นคนนั้นอันนั้นนี่ เพราะเรารู้จักแค่นั้นแบบนั้นเราก็คงส่งจิตพลังขนาดนั้นแค่นั้น แบบนั้น ตามกำลังของจิตผู้รู้เท่านั้นเท่านั้นมันจะตามบุคคลตัวเหมือนเราเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นห่านนี่เมื่อเวลามันจะ อยากให้ตัวเมียกินมันก็ร้องก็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 เขี่ยเขี่ยนะไก่อะมันก็เอาตีนปากเขี่ยใส่ก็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 มันก็เรียกลูกมัน แล้วก็มันรู้แค่นั้นมันจะเรียกไอ้คนมากินมันเรียกไหมยังไงอะ มากัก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 เรียกคนมาไหม มันก็ไม่เรียกเพราะมันรู้จักแต่ภูมิไก่ก็จะเรียกแค่นั้น อันนั้นคือภูมิใครภูมิมัน ส่วนจิตพระพุทธองค์จิตผู้สูงส่งจิตผู้มีญาณมีฌานจิตผู้มีแสงสว่างแล้วที่ไม่มีตัวตนที่ไม่มีฤทธิ์มีฌานมีญาณมีตบะเล็กๆน้อยๆตามเหมือนที่เราฝันไปเหมือนที่เรามี รูปธรรมนามธรรมที่เรามาสมมุติว่าสังโยชน์สิบพวกนี้ที่พระองค์มาบัญญัติไว้นี่ มันคงแค่บัญญัติให้มนุษย์ปุถุชนที่จะสำเร็จตามเท่านั้นแต่ส่วนจิตพระพุทธองค์ที่สำเร็จมากมาย เราจะไปเอ่ยถึงไม่ได้ เราก็ได้แค่ว่าจิตพระองค์มีขั้นไหนพระองค์ก็แผ่ไปขั้นนั้นแหละ มันจะถึงภูมินั้นภูมินั้นหรือไม่เราไม่ต้องพูดตามเพราะเราไม่สามารถที่จะบอกว่าภูมินั้นภูมินี้ได้เลย จริงหรือไม่จริง ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้คือพูดเรื่องจิตผู้ที่บรรลุแล้ว แผ่เมตตาอย่างไรจะถึงทุกภพภูมิอันนี้คือพูดถึงการแผ่เมตตาของพระอริยเจ้า ส่วนพวกเราจะแผ่ถึงได้อย่างไรก็ให้เอาบารมีของตนที่สามารถ มีความรู้เท่าที่เราคิดได้ เหมือนที่ พระพุทธองค์สอนในพระไตรปิฎกหรือเหมือนที่เรานั่งสมาธิได้ฌานขั้นไหนได้จิตขั้นไหนเราก็กำหนดจิตอย่างรู้ไปในภูมิมีเมตตาธรรมอันที่เป็นจิตไม่ข้องเกี่ยวกับตัวตนไม่ข้องเกี่ยวกับอัตตาหรืออนัตตาอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีจิตเคลือบแคลงว่าจะต้องไปส่งถึงญาติส่งถึงพ่อแม่ส่งถึงผู้นั้นผู้นี้เราจะไม่ต้องไปทำอย่างนั้น เพราะมันเป็นจิตที่ลำเอียง อยู่ในอคติสี่ก็ไม่ทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจงไปถึงภูมินั้นจงไปถึงภูมินี้เราไม่ต้อง ถ้าแบบนั้นมันเป็น จิตที่ ยังไม่เข้าถึง สักอย่าง มันยังมีทิฏฐิ ที่เรียกว่าหลงอยู่ในภูมินั้นภูมินี้อยู่ เข้าใจนะ คือมันยังหลงอยู่ในภูมิม้าภูมิเป็ดภูมิไก่มันยังมีสมมุติมันยังมีสมมุติว่าพ่อกูแม่กูหลานกูลูกกูบ้านกูคนนู้นคนนี้นี่มันจะหลงอยู่ตรงนั้น มันจิตก็จะออกไม่ได้แล้วจิตเราก็จะวนเวียนอยู่ในแต่สิ่งที่มีลำเอียงมีจิตที่เป็นปกติของโลกเป็นจิตที่มีเขาเรียกว่า สัตว์โลกจิตที่เป็นสัตว์โลก จิตที่มีตัวตนจิตที่มี สิ่งที่มอมเมาอารมณ์ตัวเองอยู่ จิตที่มองเห็นว่า สิ่งนู้นสิ่งนี้ ยังมีความเที่ยงอยู่ยังมีความวุ่นวายอยู่ยังมีความแอบแฝงอยู่ว่าจะต้อง ถึงตรงนั้นจะต้องถึงตรงโอ้กว่าจะแผ่ถึงทุกภพภูมิไหวไหมไม่ไหวเพราะว่ามันจะถึงแค่จิตที่เรากำหนดได้เท่านั้น จิตที่กำหนดได้มันไม่กำหนดไปได้ทั่วทั่วหรอก เพราะจิตเรามีความสั้น จิตเรามีความคิด ถ้าเป็นจิตของมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีสัตว์โลกอยู่มันยังมีความคิดอยู่ มันไม่ถึง ต้องละออกจากความคิดมนุษย์ที่มันเป็นญาณเป็นฤทธิ์เป็นปาฏิหาริย์เป็นความรู้สึกที่ไม่เอากิเลสแล้วนี่มันค่อยถึงทุกภพภูมิ จิตที่ดับสูญจากกิเลสเราตอนระยะที่เราแผ่เราให้จับทำจิตให้เขาถึงฌานถึงสมาธิขั้นสูงขั้นใดขั้นหนึ่งที่ละจากตัวตนที่ละจากสัตว์โลกที่ไม่ไปถือทิฏฐิมานะสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าผู้นั้นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานอย่าไปทำจิตตรงนั้นมา แล้วเราก็จะถึงทั่วทั่วไม่ต้องเอ่ยอะไรเลย มันก็จะถึงทุกอนู ในจิตที่เรามีความไม่ลำเอียงที่จิตเราบริสุทธิ์